สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังช่องคำสอนบูรพาจารย์อีกครั้งนะครับ เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องที่ผมสงสัยมานาน อันมีมูลเหตุมาจากกระผมได้เห็นเหรียญนั่งพานรุ่นแรก ขององค์หลวงพ่อจ้อยจันทสุวัณโณ ที่ปลุกเสกในวันสุริยคราส ครั้งหนึ่ง ผมได้มีโอกาสสนทนากับท่านพระอาจารย์สมศักดิ์ปัญญาธโร และถามท่านเกี่ยวกับเรื่องนี้ ท่านจึงเมตตาเล่าให้ฟังว่า วันที่เกิดสุริยุปราคาถือเป็นวันแข็ง และเป็นมหาวัน ถือว่าเป็นวันที่หาได้ยากยิ่ง โดยเฉพาะสุริยุปราคาเต็มดวง กลางวันดับ นกกลับรัง ค้างคาวออกหากินดังกล่าว ซึ่งสุริยุปราคาเต็มดวงครั้งล่าสุด เกิดขึ้นในวันที่ 24 ตุลาคม ปี พ.ศ. 2538 และจะสามารถเห็นสุริยุปราคาเต็มดวงได้ในครั้งต่อไป ต้องรออีก 50 ปี นับจากเกิดสุริยุปราคาครั้งล่าสุด นั่นก็คือในวันที่ 11 เมษายน ปี พ.ศ. 2613 นั่นเอง จะเห็นได้ว่าการที่จะรอฤกษ์การปลุกเสกในวันสุริยุปราคาเต็มดวงนั้น ต้องรอเป็นระยะเวลานาน เป็นฤกษ์ที่หาได้ยากยิ่ง ดังนั้นความแรงจึงแรงกว่าพิธีปลุกเสกในฤกษ์เสาร์ห้าอย่างแน่นอน ท่านพระอาจารย์กล่าว และในวันสุริยุปราคาเต็มดวง ในปี พ.ศ. 2538 องค์หลวงพ่อจ้อยจันทสุวัณโณ ท่านได้มีพิธีปลุกเสกวัตถุมงคล ที่วัดศรีอุทุมพร จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเหรียญนั่งพานรุ่นแรกขององค์ท่าน ก็ปลุกเสกในวันนี้ด้วยเช่นกัน นอกจากจะมีการปลุกเสกวัตถุมงคลในวันดังกล่าวแล้ว ยังมีพิธีสำคัญอีกพิธีหนึ่ง นั่นก็คือ พิธียกครู ไหว้ครู ของท่านพระอาจารย์สมศักดิ์ปัญญาธโร กล่าวคือ พิธีที่องค์หลวงพ่อจ้อยจันทสุวัณโณ ท่านประสิทธิ์ประสาทวิชาทุกแขนงทั้งหมด ให้แก่ท่านพระอาจารย์สมศักดิ์ปัญญาธโร ในวันนั้นด้วยนั่นเอง ในเรื่องที่เกี่ยวกับสุริยคราส ท่านพระอาจารย์สมศักดิ์ปัญญาธโร ได้เมตตาสอนเป็นธรรมะ เปรียบเทียบคือ มีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป หาความแน่นอนไม่ได้ ดังเช่น การมีลาภ เสื่อมลาภ มียศ เสื่อมยศ สุข ทุกข์ สรรเสริญ นินทา อย่าไปยึดติด แต่สิ่งที่ไม่มีวันเสื่อม คือความดี ถึงแม้จะสิ้นชีพไปแล้ว ความดีนั้นก็ยังคงถูกเล่าขานให้คนรุ่นหลังได้ระลึกนึกถึงสืบไปสุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องคำสอนบูรพาจารย์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ